สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาผสม หัวหาอันผสมอาหารลดต้นทุนของไก่แม่พันธุ์นะครับ ของไก่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาผสมอาหารลดต้นทุนของอ่าไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดแม่แม่ไก่จั่งสิออกลูกดกแล้วก็ออกลูกมาแล้วลูกแข็งแรงนะครับ แล้วก็แม่ไก่ที่อ่าฟักลูกแล้วก็สิได้ฟื้นโตกลับไปไข่ให้เร็วที่สุดนะครับผมเฮามาผสมวิธีการเฮามาเบิ่งวิธีการลดต้นทุนนะครับ วิธีการผสมอาหาร อันนี้ก็จะเป็นลำครับลำผสมเข้าไปนะครับผมแม่ไก่เฮาบ่หลายเฮาก็สิผสมหน่อยน้อยนึงนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เป็นอ่าหญ้าหวานสับกับใบผักกระเฉดครับหญ้าหวานสับกับใบผักกระเฉดนะครับผมเฮาก็เอาลงไปแล้วครับผมหญ้าหวานสับกับใบผักกระเฉดนะครับนี่นะครับ แล้วนี่ที่ขาดไม่ได้ครับ หัวอาหารหมูครับ หัวอาหารแม่พันธุ์หมูนะครับผม เน้นว่าหัวอาหารแม่พันธุ์หมู เพราะว่าไก่สิได้ถ้าเราใส่หัวอาหารแม่พันธุ์หมูนะครับ ไก่สิได้ฟื้นโตนะครับ แม่พันธุ์ไก่สิได้ฟื้นโตแล้วก็กลับไปไข่ให้เร็วที่สุดแล้วก็ลูกก็สิแข็งแรงนะครับก็สิออกมาแล้วก็ลูกก็สิดกนะครับ เน้นว่าลูกดก ลูกออกมาแข็งแรงนะครับผมสูตรนี้นะครับผมทุกคน เน้นอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนผสมในนี่สิมีลำบวกเข้าไปนะครับผมแล้วก็หญ้าหวานสับบวกกับใบผักกระเฉดแล้วก็หัวนะหัวอาหารหมูแม่พันธุ์นะครับผมเท่ากับสิผสมเข้ากันก่อนครับ ผสมเข้ากันนะครับผม ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วน้ำตรงนี้ครับ น้ำที่น้ำเปล่านี่ที่ผมผสม อี เอ็ม มาแล้วนะครับ น้ำผสม อี เอ็ม นะครับ น้ำผสมอันนี้อยู่ในนี่ผมผสม อี เอ็ม มาแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อี เอ็ม สีซอยให้ไก่มีสุขภาพดีนะครับผม อันนี้เป็นน้ำเปล่าผสม อี เอ็ม ใส่ลงไปเพื่อที่จะคลุกเข้าให้อาหารได้เข้ากันให้มันดีๆนะครับผม ให้ให้อาหารได้จับตัวกันกับใบหญ้าหวานกับใบผักกระเฉดนะครับผมมันท่านในพ่อนะครับเฮากับสิมาผสมกันอีกนะครับผม สูตรนี้นะครับเฮ็ดขึ้นเพื่อที่จะให้แม่ไก่ออกไข่ดกนะครับ ออกไข่หลายนะครับ แล้วก็ลูกไก่ออกมาก็สิมีคุณภาพแข็งแรงนะครับผม เอาใส่น้ำจักหน่อยครับผม อันนี้พอ พอพันพอพันก็กินได้นะครับผมเป็นสูตรอาหารสำหรับ แม่แม่พันธุ์ไก่นะครับ ให้ไก่ออกมาลูกดกนะครับ ให้ไก่ออกมาลูกดกนะครับผม แล้วก็ ไก่ออกมาก็สิสุขภาพแข็งแรงนะครับเน้นส่วนผสมอีกหนึ่งรอบครับผมยานทุกคนจำบ่ได้ในนี่สิมีนะครับ ลำบวกเข้าไปนะครับผมหัวอาหารแม่พันธุ์หมูนะครับผม หัวอาหารแม่พันธุ์หมูแล้วก็อา ใบหญ้าหวานสับกับใบผักกระเฉดบ้านเฮ้าเนี่ยนะครับผักกระถินบ้านเฮ้าเนี่ยแหละครับผมผสมกันนะครับผมก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม หญ้าหวานก็สิสับใหญ่จักหน่อยเพราะว่าไก่แม่พันธุ์มันกินได้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมา อ่าภาพเอาไปให้ ไก่กินครับว่า วิธีการให้ไก่ แม่พันธุ์นะครับเฮาบ่ได้เลี้ยงเป็นฟาร์มนะครับสำหรับไก่แม่พันธุ์เฮามีไก่แม่พันธุ์อยู่ประมาณสิบตัวนะครับผมแต่ว่าก็สามารถ ออกลูกได้หลายร้อยตัวนะครับสิบตัวนี่ปีหนึงได้ลูกหลายร้อยตัวนะครับผมสิบตัวนี่นะครับผมเพราะว่า อ่าเดือนครึ่งต่อหนึ่งครั้งนะครับสำหรับไก่แม่พันธุ์นะครับของเฮา เดี๋ยวเฮาพาไปรับชมกันครับว่าวิธีการให้อาหารไก่แม่พันธุ์นะครับตามมาเลยครับผม อันนี้เป็นแม่แรกนะครับ แม่นี่นะครับลูกออกหากินแล้วเพราะว่าเนี่ยลูกกำลังแลนมากครับลูกกำลังแลนมากลูกสุขภาพดีป่ะครับเนี่ย แม่นี้มีลูกอยู่สิบห้าตัวนะครับแม่เนี่ยลูกดกบ่พี่น้องมีลูกสุขภาพดีป่ะครับเดี๋ยวผมกำลังสิ มืออื่นมือฮื้อผมก็สิปล่อยแม่มันออกไปหากินแล้วผมก็สิแยกลูกออกไปกกไฟไว้นะครับผม ฝากพี่น้องอย่างหนึ่งนะครับผมลูกไก่ที่ห้าวใส่แม่ฟักฟักเองนะครับให้แม่มันกกจากประมาณ อาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับอันนี้คือไก่อาทิตย์กว่านะครับให้แม่มันกกจากอาทิตย์หนึ่งก่อนเฮาจังแยกแม่นออกไปเพื่อที่จะให้ไป อ่าฟื้นโตนะครับเราก็สิกลับไปไข่ใหม่นะครับอันนี้เฮาก็ให้จังซี่เลยนะครับผม ให้อย่างนี้ไปเลยนะครับผม ลูกมันก็สิกินน้ำครับแต่ลูกก็สิกินผักบ่ได้ดอก พี่น้องเบิง เบิงลูกมัน ไก่แม่นี้มีลูกสิบห้าตัวนะครับผมลูกดกบ่ครับใส่อาหารสูตรนี้นะครับผมเนี่ย ไก่แม่นี่มี ลูกอยู่สิบห้าตัว ลูกมีแต่ตัวแข็งแรงแข็งแรงครับ น้องหอมถอยออกมา ถอยออกมา กล้องตกมือนะครับพี่น้องต้องขอโทษหลายๆบ่ตัดนะครับตามธรรมชาติไปเลยนะครับผมเบิ่งลูกมันกำลังเข้ามาไก่แม่นี้มีลูกอยู่สิบห้าตัวนะครับ น้องหอมซูมเข้าไปสิ อ่า เบิ่งลูกเมียตัวใหญ่ครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมไก่แม่นี้มีลูกสิบห้าตัวนะครับผม ลูกกับเมียตัวแข็งแรงสุขภาพดีทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้เฮาฟักอยู่สองแม่นะครับแล้วก็มีแม่ฟักฟื้นอยู่สองแม่นะครับผม เข้าไปซูมเข้าไปนั่งดูใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง ไก่แม่นี้เฮาใส่ให้อาหารแบบนี้นะครับผมอาหารแม่พันธุ์นะครับอาหารไก่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไก่นะครับผม ลูกก็จะได้กินน้ำนะครับลูกก็แข็งแรงน้ำกันนะครับผม การที่เฮาสิใส่แม่พันธุ์ไก่พ่อพันธุ์ไก่นะครับผม อ่า ถ้าเฮาให้แม่ฟักเองนะครับผมต้องเน้นย้ำว่า เฮาต้องให้แม่มันกกลูก จากประมาณ อาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับเราจังแยกลูกมันออกไปเกินกก กกไฟนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกแม่หนึ่งเลยครับผม อันนี้เป็นแม่ที่ผมแยกลูกมันออกไปกกไฟแล้วนะครับเฮาก็จะให้อาหาร จังสี่จากประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม เป็นแม่พันธุ์ที่เฮาแยกลูกมันออกไปกกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับผม ครับอันนี้อีกแม่หนึ่งแม่นี่มีลูกสิบโตนะครับพี่น้องไก่เฮาก็สิเลือกแม่พันธุ์ที่มีสีสันจังซี่นะครับเน้น เน้นว่าแม่พันธุ์ที่มีสีสันอันนี้อ่าลูกมีสิบโตลูกกับสุขภาพดีนะครับผมเฮาก็สิให้จังซี่เลยนะครับผม ให้ไปเยอะๆเลยนะครับผมเพื่อที่ใส่แม่พันธุ์ไก่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ สามารถอ่า ได้กินอาหารดีๆนะครับผมเราก็สิได้ ผักฟื้นขึ้น ไปไข่ให้เร็วๆนะครับผม แม่ไก่พันธุ์ดกนะครับผม แม่ไก่ลูกดกนะครับผม แม่นี่มีลูกสิบตัวนะครับสูตรอาหารเท่ากระหายอาหารตามนี้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพามาเบิ่งอีกนะครับพามาเบิ่งอีกรอบนะครับแม่ไก่ลูกดกนะครับผม เฮาก็ใส่อาหารสูตรนี้ครับพี่น้อง อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสูตรอาหารนี่ก็สิมี อ่าล่ำผสมข้าวปลายนะครับแล้วก็ อาหารแม่พันธุ์หมูนะครับผมอาหารแม่พันธุ์หมู แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลบวกกับ ใบกระถินนะครับใบกระถินนะครับผม ก็สิเฮ็ดให้ไก่นะครับพอพักฟื้นเสร็จแล้วไก่ก็สิ กลับไปไข่ลูกดกนะครับแล้วก็ลูกก็สิออกมาสุขภาพดีจังซี่พี่น้องเบิ่งลูกมีแต่โตตะปุติปีครับมีแต่โตขนฟูๆใหญ่ๆนะครับผม แม่นี้มีลูกสิบห้าตัวนะครับฟักเองแม่เดี่ยวพร้อมนะครับผม เฮาใส่สูตรนี้นะครับผมอ่าอยู่ฟาร์มเฮานะครับแม่ไก่สิอ่า อย่างต่ำนี่คือสิบ สิบโตขึ้นไปนะครับฟักลูกออกมาแล้วก็แข็งแรงทุกโตนะครับ อย่างต่ำนี่ลูกสิบโตขึ้นไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเฮ็ดขึ้นก็เพื่อแชร์ประสบการณ์กับ ผู้หัดเลี้ยงไก่มือใหม่นะครับสิได้มีประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้สู่พี่น้องฟังนะครับว่าถ้าเฮาให้แม่ไก่ฟักเองนะครับผม เฮาควรสิมีสูตรอาหารแบบใดที่สิฟื้นฟูแม่ไก่นะครับให้ได้กลับไปไข่เร็วที่สุดนะครับผม อ่าทางทางฟาร์มของเฮานะครับแม่ไก่นะครับปีหนึ่งฟักอยู่แปดถึงสิบรุ่นนะครับแปดถึงสิบรุ่นแม่ไก่หนึ่งตัวก็ได้ลูกประมาณเกือบหนึ่งร้อยตัวนะครับเกือบหนึ่งร้อยตัวต่อปีนะครับผมเฮาก็ใส่สูตรอาหารนี่นะครับพี่น้องมึงลูกไก่ลูกมันสดใสนะครับผมผมให้แม่ไก่อ่าพ่อฟักเสร็จแล้วนะครับเฮาจะให้แม่ไก่นะครับกกลูกเองอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับเรามืออื่นมือฮื้อนี่ผมจะแยกลูกชุดนี้ออกไปอนุบาลเองแล้วนะครับผมออกไปกกไฟแล้วเพื่อจะให้แม่ไก่กลับไปไข่ให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เฮ็ดขึ้นเพื่อแชร์ประสบการณ์ฝากผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆจังซี่ต่อๆไปนะครับฝากกดติดตามมาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ